ดาวพุธนะคะเกิดปรากฏการณ์แปรปรวนนะคะและเมื่อเดินหน้าปะทะกับราหูนะคะในช่วง 2 พฤษภาคมถึง 2 มิถุนายนสำหรับชาวพฤษภแล้วนะคะดาวพุธเป็นดาวเรื่องเงินนะคะจะส่งผลอย่างไรบ้างไปอัปเดตกันได้ในคลิปนะคะท่านที่ลัคนาราศีพฤษภฟังคลิปนี้ได้นะคะรวมทั้งผู้ที่เกิดช่วง 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายนหากสนใจเรื่องดวงเรื่องการพยากรณ์นะคะกดติดตามไว้ได้เลยนะคะ ดาวพุธนะคะเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินและเรื่องการลงทุนนะคะเรื่องเสี่ยงโชคด้วยนะคะของชาวพฤษภในช่วง 2 พฤษภาคมถึง 2 มิถุนายนนะคะเป็นช่วงที่ ดาวพุธนะคะไม่ค่อยปลอดโปร่งเท่าไหร่นักนะคะเรียกว่าในช่วงตั้งแต่ 4 พฤษภาคมไปถึง 2 มิถุนายนดาวพุธจะอยู่คู่กับดาวราหูคู่ศัตรูในเรือนวินาศนะคะส่งผลกับชาวพฤษภนะอาจจะมีภาระค่าใช้จ่ายเยอะนะคะเรื่องของการเงินการทองนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานเรื่องของการลงทุนต่างๆนะคะมีอุปสรรคเกิดขึ้นนะคะอาจเป็นเรื่องของการรอคอยอะไรบางอย่างนะหรือเกิดอุปสรรคในเรื่องของการสื่อสารนะใครที่ทำงานในเชิงพูดอ่านเขียนหรือนำเสนอต่างๆนะคะถือว่าอยู่ในจุดที่อาจทำงานไม่ง่ายนักนะคะบางท่านมีปัญหาเรื่องอุปกรณ์นะหรือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องระบบต่างๆได้นะคะนอกจากนี้นะคะดาวราหูเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานของชาวพฤษภนะคะเมื่อเป็นคู่ศัตรูกับเรื่องเงินนะก็ถือว่าช่วงเวลานี้นะคะ บางท่านอยู่ในช่วงการลงทุนนะเรียกว่าจ่ายออกนะคะก่อนที่จะมีเรื่องของการรับเงินเข้าอีกครั้งในช่วง 2 มิถุนายนเป็นต้นไปนะคะสำหรับท่านที่ทำงานนะคะช่วงเวลานี้ระมัดระวังเรื่องความผิดพลาดทางการงานนะคะที่อาจจะทำให้เสียผลประโยชน์เสียเงินเสียทองนะคะ ดาวพุธนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องการสื่อสารทุกรูปแบบนะคะดังนั้นใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องข้อมูลต่างๆนะระมัดระวังการสูญหายของข้อมูลนะคะการถูกแฮ็กหรือเรื่องของการสูญหายของข้อมูลสำคัญนะถือว่าต้องระมัดระวังรอบคอบให้ดีนะคะ ดาวพุธของชาวพฤษภนะคะเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะนะซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การเงินการลงทุนการเสี่ยงโชคเก็งกำไรนะซึ่งในช่วงที่อยู่ร่วมกับดาวคู่ศัตรูนะคะอาจส่งผลให้การคาดหมายนะการคาดเดานะคะมีปัญหาผิดพลาดคลาดเคลื่อนได้ง่ายเรื่องของข้อมูลข่าวสารที่ได้รับมาบางครั้งก็ไม่เป็นความจริงหรือว่าเป็นความจริงแค่บางส่วนนะคะดังนั้นในช่วงเวลานี้ใครที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินการลงทุนนะหากได้รับข้อมูลข่าวสารต่างๆนะคุณจำเป็นที่จะต้องเช็คความน่าเชื่อถือของแหล่งที่มาด้วยนะคะ ปุตตะนะคะยังมีความหมายเรื่องเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารคนอายุน้อยได้นะคะดังนั้นชาวพฤษภอาจจะมีรายจ่ายเยอะเกี่ยวกับเรื่องบุตรบริวารนะคะหรือในขณะเดียวกันใครที่ใช้บริวารนะในเรื่องผลประโยชน์การเงินการงานนะดูแลในเรื่องของตัวเลขนะคะก็ระมัดระวังรอบคอบตรวจทานด้วยนะคะ สำหรับดาวพุธนะคะจะเดินดีขึ้นนะเรียกว่าเข้าสู่การทับลัคนาชาวพฤษภนะคะในหลังวันที่2มิถุนายนเป็นต้นไปถือว่าจะเป็นจุดที่คลี่คลายเรื่องเงินนะคะเรื่องของปัญหาต่างๆมีทิศทางออกที่ดีนะคะนอกจากนี้ความคล่องตัวในเรื่องการเงินการงานก็จะกลับมาดีขึ้นนะคะในช่วง2มิถุนายนเป็นต้นไปสำหรับข้อแนะนำในช่วงเวลาที่ดาวพุธกับดาวราหูอยู่ร่วมกันนะคะในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะที่ดาวพุธอยู่กับดาวคู่ศัตรูนะคะ ใครที่ต้องทำนิติกรรมธุรกิจธุรกรรมในช่วงนี้นะระมัดระวังเรื่องของสัญญานะคะอ่านให้รอบคอบเรื่องความได้เปรียบเสียเปรียบทางการค้านะก็ดูให้ดีนะคะระมัดระวังเรื่องของการพูดการแสดงออกทางความคิดเห็นนะหรือการขัดแย้งกันทางทัศนคตินะอะไรที่ไม่ได้เกี่ยวกับเราบางครั้งก็ไม่จำเป็นจะต้องพูดเยอะนะคะเรื่องของการมึนงงหลงลืมนะคะดาวคู่นี้ยังส่งผลเรื่องสติปัญญาไหวพริบนะคะเรื่องของการสร้างสรรค์การคิดอ่านต่างๆนะอาจจะมีความมึนงงหลงลืมได้ง่ายในช่วงนี้นะคะ ใครที่เลี้ยงสัตว์นะคะระมัดระวังดูแลเรื่องของสัตว์เลี้ยงของเราให้ดีนะบางครั้งก็เกิดเรื่องของการเสียเงินเสียหายจากเรื่องของสัตว์เลี้ยงใกล้ตัวได้นะคะซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นะอาจจะเกิดขึ้นปะปนในชีวิตมากน้อยของแต่ละท่านไม่เท่ากันนะคะบางท่านเกิดขึ้นเป็นเสี้ยวนึงนะหรือบางท่านเกิดขึ้นได้รับผลกระทบมากหรือบางท่านไม่ได้รับผลกระทบเท่าไหร่นักก็ขึ้นอยู่กับพื้นชะตาของแต่ละท่านด้วยนะคะอย่างไรก็ดีนะคะมีดาวดีๆที่อยู่ในภพเรือนวินาศอยู่ช่วยอีกหลายดวงนะเรียกว่าอาจจะมีจังหวะโชคดีที่มีตัวช่วยนะคะหรือเรื่องของการติดขัดนะเป็นไปในระยะเวลาสั้นๆนะคะแล้วพบกันได้ใหม่นะคะกับการอัปเดตดวงชะตาของชาวพฤษภในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ